มา เพลงน้องนะครับ เพลงนี้วิวัฒนาการมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ref ของเพลงนี้คือเพลงเกาหลี คืออยากได้เพลงแบบน่ารักน่ารักนิดนึง มีมีความเป็น อาร์ แอนด์ บี ฮิปฮอปอะไรประมาณนี้ จริงๆเพลงน้องอ่ะ ถ้าเราฟังแค่เนื้อหามันอ่ะ มันเป็นเพลงแบบ น่ารักมากเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวลองฟังเวอร์ชันแรกเนี่ยจะรู้เลยว่าจริงๆมันไม่ใช่เพลงร็อกเลยนะครับ
สาบานเลยวันแรกที่เราได้เจอกัน ฉันมองเธอเป็นแค่น้องสาวเท่านั้นเท่านั้นไม่เคยคิดไม่เคยเขินเวลาที่มองตากันแต่ทำไมวันนี้มันต่างไป Yeah. ก็ไม่รู้ว่าเธอเธอไปไปทำอะไรมา ตอนเธอยิ้มตอนเธอพูดจาหัวใจฉันละลอยไปไกลเหมือนโดนเวทมนต์ให้รักเธอก็ไม่รู้ว่าเธอเธอไปไปทำอะไรมา ตอนเธอยิ้มตอนเธอพูดจาคิดถึงเธอทั้งวันลืมไม่ได้เลย เพราะว่าเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอ น้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉันก็ให้เธอทั้งใจ เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอ น้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉัน โอ้โอ้
นั่นแหละ แม่งโคตรป๊อปเลยเวอร์ชันแรกแม่งไม่เหมือนเวอร์ชันที่แบบทุกคนได้ฟังเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือไทม์ไลน์มันเป็นอย่างนี้เล่าให้ฟัง เราปล่อยเพลงปล่อยให้เวลาก่อนแล้วเพลงนี้มันเป็น demo เฉยๆที่ผมส่งไปให้เพื่อนในวงฟังก็เงียบๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วจนเราทำเพลงปล่อยให้เวลาเราทำไม่อยากชิน เราทำอะไรอีกเพลงนะน่าจะน่าจะวิธีไม่เสียใจสามเพลงนี้สามเพลงแรกซึ่งมันมีความร็อกสูงมากๆแล้วผมรู้สึกว่าเพลงนี้ มันไม่เข้ากับทุกเพลงแน่นอนแบบผมไม่คิดจะเอามาทำเลยแต่ว่าคนที่เสนอเพลงนี้ขึ้นมาก็คือกิตครับกิตบอกว่าเพลงนี้มันติดหูนะซึ่งผมอะไม่เห็นด้วยเลยผมรู้สึกว่าท่อนฮุกแม่งแบบ what the fuck มากอะเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นมันบ่นๆอะมันไม่มันไม่พีคคือเพลง Three Man Down ปกติท่อนฮุกมันจะแบบปล่อยให้เวลาแบบมันต้องมันจะต้องพุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพลงนี้มันแบบเนิบจัดแล้วก็ beat มันก็แบบเหนื่อยๆไม่เข้ากับเพลงเซตแรกของเราเลยสักนิดเดียวครับแต่ว่ากิจก็บอกสู้สุดใจเลยว่าเพลงเนี้ยมันมาแน่ผมก็บอกผมต้องทำไงผมไม่รู้ว่าผมจะทำไงเลยตอนนั้นอะจนเราได้ Spatchy เข้ามา produce เพลงแรกก็คือเพลงปล่อยให้เวลาซึ่งเพลงนั้นอะ Spatchy ไม่ได้ arrange เยอะมากเพราะว่าเหมือนเพลงมันลงตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออมันดีอยู่แล้วแหละประมาณนี้เพลงเพลงมันคนทำมันดีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้แก้อะไรเยอะเพลงเนี้ยก็เลยลองส่งมาให้ Spatchy ลองทำดูวันนั้นเหตุการณ์มันประมาณว่าเราทำงานออนไลน์กันเพราะว่าช่วงนั้นมันยังโควิดอยู่พวกผมเนี่ยก็เล่นเกม ออนไลน์กันหมายถึงในวงนะครับห้าคนเนี่ยก็เล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์กันเพราะว่าช่วงนั้นเอ่อเพิ่งแบบมีโป๊กเกอร์กำลังบูมเข้ามาแบบมีคนได้รางวัลทัวร์นาเมนต์สูงๆเนี่ยเราก็เล่นแบบออนไลน์กันขำๆเล่นกันเองเนี่ยแล้วก็นัดน็อตเข้ามาตอนที่เราเล่นโป๊กเกอร์เราก็เล่นโป๊กเกอร์ไปแล้วไอ้น็อตมันก็ทำของมันไปนู่นนี่นั่นอยู่ๆก็มีเสียงแตกเข้ามาในเพลงนี้ปุบปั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 บแบบสับคอร์ดเข้ามาแล้วก็มีกลองแบบ Travis Barker เข้ามาไปไปมาๆอยู่ๆแม่งกลายเป็นเวอร์ชั่นแบบ pop punk เฉยเลยซึ่งทุกคนชอบมากทั้งนั้นที่ทุกคนไม่ได้ทำอะไรเลยคือวันนั้นเรานั่งเล่นโป๊กเกอร์แล้วเพลงก็เสร็จเลยครับผมจะให้ดูวิวัฒนาการจากเวอร์ชันนี้เวอร์ชันเกาหลีไปเวอร์ชันที่สองแบบข้ามสคริปต์เลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยแปชี่ทำหมดเลยนะครับ อันนี้คือไอ้น็อตทำคนเดียวครับ <laughs> พวกผมเล่นโป๊กเกอร์อยู่วันนั้นก็เสร็จแล้วเพลงนี้อ่ะล้อเล่นคือมันก็ draft ประมาณนี้แล้วเราไปอัดทุกอย่างเข้าไปใหม่อัดกลองอัดเบสอัดกีตาร์เข้าไป แล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดอยู่ก็คือเรารู้สึกว่าเราต้อง feat ใครสักคนหนึ่งนะครับก็เรียนเชิญนะครับพี่ ที เจ ไปผมก็ต้องไกด์ไปให้พี่เขาเพราะว่าถ้าเราเริ่มจากศูนย์เลยเนี่ยเขาอาจจะจับทางไม่ถูกว่าอยากได้แนวไหนอะไรเงี้ยอ่ะต่อไปนี้ก็จะเป็นเสียงไกด์ที่ผมส่งให้พี่ ที เจ นะครับก็จะฮ่าๆหน่อยทุกคนก็อย่าขำผมละกัน ประมาณนี้
เธอรู้อย่างนี้ก็คงจะจีบเธอไปตั้งนานตอนนั้นไม่คิดว่าเธอเป็นแค่น้องสาวเท่านั้นแต่ตอนที่ฉันรู้แล้วว่าเธอนั้นคือคนที่ฉันต้องการฉันต้องการเชื่อเธอที่เจเชื่อไม่เธอไม่เสียใจที่ยังดีรักแต่น้องไม่มองใครโอเคลองมาใจพี่คนนี้หน่อยจะได้ไหมฉันไม่มีวันทำน้องเสียใจ ฉันไม่มองใคร ฉันรักแต่น้องจะรักแต่น้อง เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอ
ประมาณนี้นะครับที่ส่งไปให้ ที เจ นะครับก็กลองตรงนี้ที่ยังไม่ได้ตีจริงเนี่ยผมเอา Travis Barker drum loop เนี่ยมาวางก็จะมีความ pop punk โคตรๆอยู่นะ
ตอนนั้นไม่คิดว่าเธอเป็นแค่น้องสาวเท่านั้น
อืม ประมาณนี้เออแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่โปรเจกต์ final กันเลยนะครับ ตอนแรกจะเป็นยังโอม แต่ว่าตอนนั้นยังโอมทำอัลบั้มอยู่ครับ ยังโอมก็เลยปฏิเสธไป เพราะว่ายัง ตอนนั้นยังโอมทำอัลบั้มกำลังจะปล่อย แล้วก็อัดหลายเพลงมั้งเออเพราะว่าอัลบั้มยังโอมเนี่ยก็มีความเข้มข้นสูง ผมก็เข้าใจนะ ที่ตอนนั้นเขาปฏิเสธเพราะว่าอัลบั้มเขาดีมากๆเลยผมผมเออ เราก็ pan ตาม Green Day นะครับเออ แล้วก็เหลืออะไรอีกอะก็ครบแล้วเพลงนี้มีแค่นี้ กีตาร์เบสกลอง อ๋อ แล้วก็มีคนถามมาใน Facebook ว่าทำไมเพลงนี้ถึงไม่มี synth นะครับคำตอบก็คือ เพราะว่าเพลง pop punk มันไม่ไม่มีเสียง synth นะครับ เราก็เลยไม่ใส่เสียง synth เข้าไป ก็เลยเป็น no keyboard แบบที่เสงมาชูป้ายใน เอ็ม วี นั่นเองนะครับ คือ รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องมี เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เข้าไปนะครับ เพลงไหนที่มันไม่จำเป็นต้องมี เราก็ไม่ต้องฝืนนะครับ อืม ชอบลายกีตาร์อุดสายมาก เออ แล้วก็เพลงนี้ใช้ตู้นะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเอ่อ list equipment มีอะไรบ้างนะครับ พี่ทอยบอกว่าแอมใช้เป็น Marshall เจ ซี เอ็ม สองพัน ดี เอส แอล หนึ่งร้อย Head Friedman สี่หนึ่งสอง Cab Effect เป็นเอ่อไอ้เขียวๆอะ Mason โอ ดี ไนน์ เป็น Boost นะครับ แล้วก็กีตาร์เป็น พี อาร์ เอส Corvette Standard ยี่สิบสอง นะครับ ลาย ยี่สิบสองเอ่อลายลายอุดสายเมื่อกี้กับอีกตัวหนึ่งตอนท่อนฮุกนะครับ ใช้เป็น Gibson เอส จี Standard นะครับ เออ ส่วนกีตาร์ผมที่เป็นลายกีตาร์ lick นะครับ ในเพลงใช้ Suhr Classic Pro ครับ แล้วก็วิธีการตั้งสายในเพลงนี้ เอ่อเรา drop ครึ่งเสียงเป็น E flat ครับอืมอ๋อ แล้วก็พอ ที เจ อัดส่งกลับมา ก็จะได้เป็นไฟล์นี้มาครับ พี่ ที เจ เนี่ยเขา mix เสียงส่งมาเลยนะครับ ก็คือที่ส่งมาเป็น final ที่ติดเอฟเฟกต์ wet กับ dry มาแล้วนะครับ ลองฟังดู
Yeah, it's your boy ที เจ right here. ความบังเอิญมันทำให้เราได้กลับมาพบกัน การเวลาผ่านไปวันนี้เธอได้มาเจอฉันโคตรงงมองแต่เธอทำไมต้องใช่ฉัน ก็แค่เด็กคนหนึ่งที่เคยเจอ ตอนฉันสิบแปดไม่คิดจะบวกตอนนี้สิบแปดของเธอมันทำให้ฉันประกวดน้องสาวคนเดิมคนนั้นมันทำให้เครื่องมันรวน เสียการทรงตัวเสียการควบคุมเสียพี่เสียน้องไปหมดแล้ว ตัดพี่ตัดน้องเลย ไม่เอาละน้องสาว หากว่าน้องในวันนั้นเป็นแฟนพี่ในวันนี้จะได้ไหม
เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอน้องคนนั้น
ที่ฉันได้เคยเจอ
ไม่เหมือนเดิมอีกต่อ
ไม่เอาแล้วน้องสาวเล่นมาเป็นแฟนพี่ได้หรือเปล่า ไม่เอาแล้วน้องสาวเปลี่ยนจากน้องในวันนั้นเป็นแฟนพี่ในวันนี้ เปลี่ยนจากน้องเป็นแฟนเลยได้ไหม
เพราะว่าฉันไม่อยากเป็นพี่ช เปลี่ยนจากน้องเป็นแฟนเลยได้ไหม
ถ้าเธอคิดเหมือนกันฉันว่ามันคง forever
เปลี่ยนจากน้องเป็นแฟนเลยได้ไหมไม่อยากเป็นได้เพียงแค่พี่ชาย
ไม่อยากเอาแล้วไม่อยากเป็นแล้ว
แค่อยากให้เรารักกันได้ไหม
นั่นแหละครับท่านผู้ชม ทั้งเพลงนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ จบแล้ว จบแล้วสองเพลงทุกคนรวดเร็วภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในที่สุดผมก็ทำสิ่งนี้สำเร็จฟังคอรัสเพลงน้อง อ๋ออ่ะได้ครับ เดี๋ยวเราเปิดเป็นกรุ๊ปคอรัสให้ฟังนะครับ เหมือนท่อนฮุกจะไม่เยอะแต่ว่าจะเยอะท่อนอ่า bridge นะครับโอเคประมาณนี้ลองฟังดูครับ
เพราะว่าเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉันก็ให้เธอทั้งใจเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉัน โอ้โอ้
อืม ก็เสียงผมอีกแล้วครับท่านทุกคน
เปลี่ยนจากน้องเป็นแฟนเลยได้ไหม พี่ชายเปลี่ยนจากน้องเป็นแฟนเลยได้ไหม เปลี่ยนจากน้องเป็นแฟนเลยได้ไหมไม่อยากเป็นได้เพียงแค่พี่ชายแค่อยากให้เรารักกันได้ไหม เด็ก
นี้มีชื่อว่าน้องสาว อ๋อเออใช่จริงๆตอนแรกตั้งชื่อเพลงว่าน้องสาวนะครับ แต่รู้สึกว่าน้องดีกว่านะครับ